ที่เครียดคือเงินเดือนมันขึ้นตลอดโบนัสปีหนึ่งก็คือซื้อรถได้คันหนึ่ง พอณสมัยนี้อายุเกิน30เนี่ยเขาเริ่มมองแล้วว่าเงินเดือนก็เยอะอายุก็เยอะเขาก็เลือกเด็กใหม่ๆดีกว่า เขาจะจ้างเราออกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเราจะไปไหนล่ะครับก็เลยมองว่าอ้าวแล้วธุรกิจไหนล่ะที่เราอยากทำ ชื่อกบนะครับตอนนี้เป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อ Onion Coffee อยู่ที่รามอินทรากม. 5 ร้านที่ 2 คือร้านนี้ชื่อ โอเด วิภาวดี 60 แล้วก็ร้านที่ 3 อยู่ที่เมืองกาญกลางเมืองเลยนะครับชื่อโอเดการนะครับ ที่นี่จะมีเมล็ดอยู่หลายแบบนะครับเมล็ด standard เราจะมี House Blend เป็น blend ที่เฉพาะของร้านนี้เท่านั้นมันประกอบด้วย4เมล็ดมีไทยแล้วมีบราซิลและมีเมล็ดสายพันธุ์พิเศษอีก2เมล็ด งานไอทีเนี่ยมันดีเงินเดือนเยอะผู้คนก็นับหน้าถือตาเนาะสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังคือความเครียดพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเชื่อว่าหลายคนจะเป็นพออายุเริ่มเข้า45 46จนถึง50เนี่ยมันเริ่มคิดละแล้วเราเกษียณอะเราจะไปไหนแล้วเขาจะจ้างให้เราออกก่อนไหม ช่วงนั้นพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งครับเขาทำร้านกาแฟอยู่แล้วเป็นแบรนด์ค่อนข้างใหญ่เขาก็บอกชวนบอกพี่กบมาช่วยผมดีกว่าเราก็เฮ้ยน่าสนุกเว้ยเขาก็พาไปชิมกาแฟไปดูว่ากาแฟเป็นยังไงความรู้นะตอนนั้นน่ะในเรื่องของกาแฟเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยรู้แค่ว่ากาแฟมันอร่อย ไอเดียในการทำร้านคือความรอดไม่รอดมันอยู่ที่ปีแรกหลักการคือสมมติมีเงิน5ล้านขอให้กันมาสร้างร้านแค่ 20% ก็พอไม่ต้องเอา 50% หรอกเอามาแบ่งเป็น3เรื่องข้อ1ก็คือว่าตกแต่งร้านเอาที่แบบพอเพียงเท่าไหร่ข้อ2เครื่องเท่าไหร่ข้อ3เงินหมุนเวียนในร้านเท่าไหร่ ร้านเราจะมีลูกค้าประจำเยอะมากครับเบื้องต้นที่จะทำให้ร้านอยู่รอดได้ปีหนึ่งนะครับปีแรกต้องสะสมฐานลูกค้าประจำให้ได้100คนก่อนแล้ว100คนเขาจะเวียนมาร้านเรา50คนต่อวัน50คนคือพื้นฐานของกาแฟที่จะอยู่รอด ความไม่รู้คือความเสี่ยงไม่รู้ว่าการเปิดร้านกาแฟเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างความรู้ตรงไหนที่เจ้าของร้านต้องมีไม่ใช่ว่าแค่กินเป็นและชงเป็นนั่นมันแค่ส่วนเล็กๆของร้านกาแฟตรงไหนที่ยังทำไม่เป็นต้องไปเรียนก่อน เจ้าของต้องชงเป็นและเจ้าของต้องรู้ว่าหัวใจของการชงกาแฟนั้นคืออะไรไม่ใช่ว่าให้บาริสต้าทำอย่างเดียวไม่ได้ครับไอ้ที่เจ๊งเพราะเหตุเนี่ยเยอะบาริสต้าขาดลามาสายป่วยลาออกจบ พี่กบทำทุกอย่างเริ่มต้นคือซ่อมเครื่องเป็นเนาะลงทุนไปเรียนกับอาจารย์ที่เก่งในเรื่องซ่อมเครื่องเรารู้แล้วพื้นฐานของชงกาแฟที่อร่อยเครื่องมันต้องดีข้อ2พี่กบไปแอบชงถ้าเราอยากรู้เรื่องการชงกาแฟให้พาตัวเองอะไปหาที่ที่เขาชงกาแฟแล้วเราไปทดลองทำเก็บเล็กผสมน้อยเป็นความรู้ถ้ามั่นคงแล้วถึงลงมือเปิดได้ ในชีวิตเราอะเราจะแบ่งเวลาเป็นส่วนๆทำอะไรบ้างชีวิตส่วนตัวชีวิตท่องเที่ยวหรือชีวิตธุรกิจถ้าตายแล้ว <laughs> เงินหมดไปพร้อมกันก็ไม่เป็นไรฉะนั้นเงินที่เหลือนะครับมันต้องทำให้งอกเงยโดยมี2ส่วนจำนวนเงินกับความสุขที่งอกเงยความสุขในงานประจำคือได้เงินเดือนได้เพื่อนไม่เครียดแต่ความสุขในชีวิตเจ้าของกิจการนะครับมันต้องมีความสุขในทุกๆวันที่เรามาร้านกาแฟแต่เงินเดือนนั้นอาจจะติดลบแต่อย่าให้ติดลบไปเรื่อยๆจนเงินหมดนะครับดีที่สุดคือเท่าทุนเรื่องเงินแต่ความสุขเราเพิ่มขึ้น ที่ร้านเราเนี่ยบาริสต้ากินกาแฟไม่อั้นเราไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งว่าทุกแก้วต้องซีเรียสหมดเลยลูกค้าบอกว่าแก้วนี้กาแฟไม่อร่อยเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีเราไม่หวงเลยสักอย่างเดียวลูกค้าก็จะมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนี่คือความยั่งยืน มีความสุขคือข้อหนึ่งเรารักกาแฟเราได้กินกาแฟทุกประเทศทุกรสทุกชาติที่เราอยากกินมานานแล้วสิ่งที่ได้ก็คืออิสรภาพของเรื่องเวลาเราจะทำงาน7วันโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราทำงานเพราะว่าทำมีความสุขในตลอดเวลา7วันฉะนั้นเราจะต้องแผนว่า7วันเราจะทำอะไรบ้างจะคั่วกาแฟจะยืนหน้าบาร์จะบริหารทีมงานจะบริหารเงินไปธนาคารอะไรเงี้ยมันออกแบบได้เองหมด